ลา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  อ้าว ซีล่าเอ้ยไม่ใช่ซีล่าสิชื่ออะไรนะ ชาลี อะไรเหรอเชอรี่ เราว่ามีเกมอวตารเวิร์กอัปเดตมาด้วยที่เมืองอวตารเวิร์กน่ะ อะไรหรอ เราไม่รู้เรื่องเลยอะ แค่ ตามฉันมาที่โรงเรียนก็จบแล้ว เฮ้ย ออกมาหน้าบ้านดีกว่า ลาลาลา เอ้าเชอรี่อยู่ไหนล่ะ เอ้าจะไปไหนล่ะจ๊ะ เอ้าคุณแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอเคก็ได้ งั้นแม่ไปก่อนนะ มาเรามากันเถอะ มานั่งที่นั่งประจำเรากันเถอะ จะไปไหนครับ ไปโรงเรียนอวตารเวิร์คค่ะ ไปครับ ถึงโรงเรียนแล้ว ไปดีกว่า ถึงแล้ว โอ้ยช้าอีกแล้วนะเนี่ย อ้าว คุณแม่ตามมาตลอดทางแล้วเนี่ย ฉันไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ไม่ไปเร็วจัง มาแล้วไป แปลกๆนะ ใช่แปลกๆวันนี้ก็วันเกิดเราซะด้วย หลา ใช่ ไป เข้าห้อง มาแล้ว ช้านี่นี่ช้าตลอดเลย มาแล้ว ไม่ใช่ชาลีนี่เธอชาลีฉันเชอรี่ อีปะ นี่ไงห้องใหม่ห้องใหม่เย่เย่ คุณลุงห้องใหม่นี่สะอาดไหมสะอาดสิเย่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 
เหนื่อยของมึงวะ
เย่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 เข้าห้อง น่าเสือกนี่ โอเคมาได้แล้ว โอเค ต่อไปก็ อืมฮึ ตุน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 
ยังเหมือนกัน
อ่ะพวกเด็กๆหวัดดีพวกเด็กๆวันนี้แกมีอะไรให้ฉันมามั่ง
แม่ไป
ก็ไม่มีนะคะแค่มาหาผอเอานั่งอ่านหนังสือเลยวิชาผอ มีวิชาผอด้วยเหรอคัมภีร์ไบเบิล เอ๊ะทำไมมีพวกนี้ด้วยแฮะ
ไม่ใช่สิ
ใช่ ไม่เป็นไรมีกุญแจ เดี๋ยวผอนอนหลับดีกว่า แล้วนอนหลับยังไง สรุป
ทำไมเราต้องกดว่าตัว
เดี๋ยวผอดู ผอดู หน้าต่าง
สวัสดี
เห็นว่า ทำไมไม่เห็นฉันเจอกุญแจเลย กุญแจอยู่ที่ไหนกันนะ ไม่มี งั้นตรงนี้ป่ะ ไม่เห็นกุญแจเลยฮะ
สวัสดี
เอ๊ะ มีรูปโลกแล้วก็มีโซ่ทำไม ฉันคิดออกแล้วแต่ประตูมันล็อกอยู่ทำไงดีเล่า อย่าบอกว่าผอจับตัวเรามาไม่ ต้องนั่งผอจะหันมาแล้วต้องนั่งปกติสิ โอ้ยอย่าเอานี่มาทำไมอ่ะโอ้ย โอเคต่อไปก็
เออ
เห็นอะไรแวบ
เมื่อไหร่
ไม่มีใช่ไหม ทำเอกสาร ไหมนะ
น่าเบื่อมาก
คิดว่า โกรธมากแล้วนะ ทำไมแกอ่านหนังสือด้วยฮะ ก็ครูสั่งให้อ่านหนังสือนี่คะ นี่ผอ.จับตัวเรามาทำไม อย่าคิดว่าผอ.จะฆ่าเธอนะ ฉันไม่ได้ฆ่าพวกแกผอ.จะฆ่าหนู เอ้ย เธอทะเลาะอะไรกันนะ ฮะ หนาวจังเลย ไม่น่าใส่ชุดกันทำไม ใครบอกให้แก ทำแบบนี้กับพวกฉันไงฮะ แกจะได้รางวัลที่แค่แข่งกีฬาแกไม่ต้องได้แล้วเข้าใจบ่ เจ้าเข้าใจบ่ เข้าใจดิ เจ้าขาฟังเจ้าบ่เข้าใจบ่ ฉันไม่ฟังอะไรแล้วนะ เชื่อ ครูใหญ่ช่วยด้วยครูใหญ่
นั่นเรื่องผู้มันพูด
นี่อะไรกัน
อะไรยังเรียกผู้ดาวสิ นั่นเรียก
ครูเพนสีเอ๊ะไม่ใช่ครูเพนสี
กูมาไม่เรียกกูดาว
ฉัน คุณแม่ ครูดาว เธอคิดครูดาวน่ะ
แล้วไม่ใช่กู
ครูใหญ่ของโรงเรียนเลยแล้วเป็นลูกผอ.ของโรงเรียนนี้ ครูใหญ่
กูดาว
อยากคิดว่าแกตัวเองเป็นผอ.แกไม่ได้เป็นผอ.มาแย่งที่นั่งฉันโดยที่ฉันไม่อยู่ห้องเนี่ยนะ มันไม่ยุติธรรมเลย ฉันไล่แกออก ทำไมครูต้องไล่ฉันออกด้วย นั่งเศร้าตรงนี้ดีกว่า เรื่องราวก็จบไป